สังฆังนะมา
สถาบันพลังจิตตานุภาพ หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ชีวประวัติ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
อาจริยัสสคาโร ตั้งแต่วันนี้ไป ขอให้ท่านได้โปรด
ผ่านร้อนผ่านหนาวเก้าสิบ
คนนะครับกล่าวคำว่าสา
กว่าปี ท่านอุทิศชีวิต เพื่อชาติศาสนา เหน็ดเหนื่อยเพียงไหน ไม่บ่นสักครา ต่อสู้ปัญหา น้อยใหญ่ได้ดังฝัน หลายครั้งหลายหน หลายคนไม่เข้าใจ ท่านทำอะไร ยิ่งใหญ่ปานนั้น สร้างวัดโรงเรียน นับแล้วเป็นพัน สร้างคนให้ดีนั้น ทำได้อย่างไร โอ้ หลวงพ่อวิริยัง สอนสมาธิดัง ทั้งเทศและไทย สร้างสถาบันพลังจิตตานุภาพหล่อล้อมใจ เพียรหวังให้ทุกคน มีเมตตาต่อกัน ลูกศิษย์ทั้งหลายซาบซึ้งหัวใจ ขอเธอทูลไว้ บูชาชั่วชีวัน ทุกโศกโรคภัย อย่าได้พัวพัน ให้หลวงพ่อนั้น สุขสันต์ตลอดไป
บริกรรมบริกรรมเราต้องท่องในใจ พุทโธไง เราต้องไป ไม่ต้ คิดรวนเร บริกรรมบริกรรมเราต้องท่องในใจ พุทโธไงเราต้องไป ไม่ต้องคิดรวนเร บริกรรมเพื่อกรองอารมณ์ สะสมเพิ่มพูนพลังจิต ทำสมาธิเพียงวันละนิดชีวิตจะสุขสบายบริกรรมบริกรรมเราต้องท่องในใจ พุทโธไงเราต้องไป ไม่ต้องคิดรวนเร บริกรรมบริกรรมเราต้องท่องในใจ พุทโธไง เราต้องไป ไม่ต้องคิดรวนเร
กรุณา มุทิตา อุเบกขา พุทโธ
โอ้ หลวงพ่อวิริยัง สอนสมาธิดัง ทั้งเทศและไทย สร้างสถาบันพลังจิตตานุภาพหล่อล้อมใจ เพียรหวังให้ทุกคนมีเมตตาต่อ
มีความรู้สึกยังไงที่มาเรียน มันมันน่าเบื่อขนาดนั้นเลยไหม
ไม่นะครับ
ฮะ ครูอ้อยมาสอนอย่างเงี้ยชอบไหมลูกชอบเป็นยังไงตอนหลังมันเป็นยังไงลูก มันสนุกค่ะ เราบริกรรมคำว่าอะไรในใจอะอะไรโอ้ สนุกตอนไหนอะลูก
ตอนที่นั่งสมาธิครับ
มันน่าเบื่อไหม จะรู้สึกยังไง
ดีครับ
กี่นาที สนุกไหม มันดีตอนไหนอะ
ตอนเดินจงกรม
ตอนเดินจงกรมดียังไงบอกครูอ้อยนิดนึง
สนุกด้วยแล้วก็ได้ความรู้
ได้ความรู้
หลวงพ่อนั้น สุขสันต์นิรันดร
อ้าวโชคดีมีความสุขจ้า